ชัยพลพลเยี่ยม 086 867
เต็มตัวเลยนะครับ และดูว่าทรงแบบนี้นี่คู่ครับที่น่าจะไม่ต้องใช้บริการให้
สารโรคกระเพาะอาหารปวดท้องคุณครับ
ขยับเข้าไปนะครับ
ครับ แล้วก็ส่วนวันพฤหัสบดีก็ศึกพยินดีมวยไทยพรีเมียมครับ
จีสัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูลและดีแท็ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอบคุณยาดมมีไว้ดมกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐกา
ขาใครก็ขาใครแหละครับโอ้มีศอกด้วยครับ ด่วนอุบลแหมพอเดินแล้ว
นี้แอนตาซินแอนอุ้ยดูครับจิ้มลำตัวมีสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันครับด่วนอุบลเอาเข่ามาอีก
ไปแล้ว
มาเหมือนอุ้ยนี่ครับมาครับน้ำเงินแตกมาอุ้ยเสือแตกอุ้ยแต่ว่าดูครับมาตอนนี้ในมาอยู่นอกนี่โดนลำตัวด่วนอุบลแตกครับพี่อาลี
เรียกว่าโดนลำตัวเข้าไปโดนลำตัวโดนหน้านี่สะดุ้งทุกทีนะครับออกอาการให้เหียดเช็คบินให้ได้ครับ
ด่วนอุบล พยายามจะดึงกูนี้นี่ไม่รู้เหมือนกันจะจบโอ้โหลงแบบไหนมาเป็นชุดเวลาออกหมัดน่ากลัวเลยครับ
แน่นอนครับรับรางวัลเดี๋ยวดูว่ากี่เข็มนะครับเกิดแผลแตกก็จะมีสวัสดิการด้วยท่านในห้างวินัยวีระพุชชงครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
สนุกมากครับด่วนอุบลศูนย์กีฬากุดชิมครับมุมแดงครับตัวสูงกว่าครับส่วนน้ำเงินนี่เสือทองอินเสือขบสิง ในครับในปล่อยซ้ายนะครับเล็งเล็งนี่ครับพอโดนหมัดซ้ายแล้วอาการไม่ดีครับด่วนอุบล
อ้าวนี่ครับ มาดูครับโอ้แดงครับมาตอนนี้ทีมงานฝ่ายแดงบอกมาต้องแข็งใจต้องแข็งใจเบียดบทเดินลงทุนครับได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบรูปร่างมาอย่ากล้ากล้ากลัวกลัวไม่ได้ครับไม่ได้นี่ครับโอ้โหแต่เสือทองอินมาเล็กแต่ว่าหนักแรงทุกลูกครับ
โอ้เจาะยางต่อยท้องต่อยหน้านะครับออกหนักๆแรงๆเลยนะครับเสือทองอินดูว่าดูหนักๆครับ
โอ้คู่นี้ถ้าไม่ได้ออกทีวีนี่เสียดายครับโอ้กลายเป็นคู่สนุกมากๆเลยครับเอาศอกมาไปโดนเชือกเส้นบนสุดนะครับแข้งขวานำมาครับ โดนอุบลพอล้วงท้องแรงนะนี่ครับโดนศอกอีกแล้วครับเตะขาอีกว่าเรา
เดินก็ต้องเดินให้สุดครับฝ่ายแดง เบียดติดเข้าไปได้เปรียบรูปร่างโอ้ย
พยายามจะเดินแล้วครับแต่ว่าเสือทองอินนี่โต้หนักๆนะครับทำให้ออกลูกลังเลไปเหมือนกันนะครับเวลาโดนโต้พักกันสักครู่เดียว
14นะครับโดยหนุ่มบอสคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมาลุกช้าหรือเปล่าครับแต่ว่าเพิ่งต้นยกนะครับโอ้ยนี่ครับมาทีมงานฝ่ายแดงนี่อยู่ในซุ้มของเสี่ยวุฒิพอหลักบุญนะครับมาถือว่าค่ายเบอร์ต้นๆภาคอีสานเลยมาตอนนี้ยก4ชักเครื่องติดแล้วครับ
เรียกว่าเดินเบียดเดินชนอย่างเดียวนี่โอ้ดูได้เปรียบเลยนะครับถ้าเดินช้าก็จะโดนแบบนี้แหละครับทั้งท้องทั้งหน้ามาดูวงในจังหวะการจับ ในนี่ชัดเจนนะครับโอ้โหด่วนอุบลตีได้หนักๆแรงๆ เสือทองอินชกในเกมตั้งรับโดนเข้าไปนี่ออกอาการเหมือนกันนะครับแต่เวลาโต้ก็โต้คืนหนักๆ
นอกกับในครับด่วนอุบลนี่ใหญ่ต้องเดินห่มเดินตีเข้าไปครับส่วนเสือทองอินนี่วงนอกชัดเจนเลยนะครับว่าเขามีกำปั้นซ้ายที่ค่อนข้างจะทรงพลังครับเตะขาครับแข้งขวาแล้วก็เดินมาแต่ว่าพอโดนหมัดแล้วกระเซาะกระเซิงไปนิดนึงโดนขาครับพยายามจะเดินเจาะขาแข้งขวาไป พอเดินแล้วน่ากลัวเลยครับด่วนอุบลครับ
โอ้ย โอ้ยเลือดเลือดเลือดมาอีกแล้วครับเลือดเลือดมาอีกแล้วมาตอนนี้ใครดีใครอยู่มาโดนเยอะก็ชักจะโมโหแล้วครับด่วนอุบลมานี่ครับ มายังไงก็เจ็บเพราะฉะนั้นเจ็บแล้วต้องจู่โจมด้วยแบบนี้มา FC บอกถูกต้องมัดลัดใน มาจับแต่ว่ายังไม่ยกเสียบครับอ่ะนี่ครับอ่ะว่ากันต่อลงทุนกันใหม่ด่วนอุบล นี่ครับเดินโอ้ยโอ้ยดูครับแม่ตอนนี้วัดดวงแล้วครับพี่อาลี
เสือทองอินนี่โอ้ต้นนี่เดินเตะขาน่ากลัวเลยนะครับแต่ตอนนี้นี่พอมาโดนขาบ้างนี่ทำท่าไม่ดีโอ้แล้วก็เรียบร้อยนะครับกระแทกเข้าไปดูว่า จะอ่อนแรงไปด้วยแหละครับ
โอ้โหนี่ครับมา โอ้โหอาวุธดีครับแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบรูปร่างแล้วครับผู้ชนะของเราครับ นี่ด่วนอุบลศูนย์ไอช็อตเด็ดเกิดอะไรขึ้นบ้างครับมานี่ครับตัวเองก็โดนเหมือนกันนะครับแต่ว่านี่ครับแกก็กัดฟันครับหมัดเท้าเข่าศอกมาครบเลยครับดู มาศอกมาอีกครับโอ้โห นี่ครับมาไปจนศอกสุดท้ายแล้วครับศอกซ้ายงัดเข้าไปนี่ครับโอ้โห ดูอาจารย์ธีรวุฒิก็เซฟนักมวยเต็มที่เลยครับมาเข้าไป ช้อนประคองไว้ดูครับมา จบเลย